โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับอยู่ที่100 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินแบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ100 บาทขั้นต่ำนะครับทำแบบไหนอย่างไรนะครับถึงเราจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ100 บาทล่าสุดที่ผมได้รับจากแอปนี้มานะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับเป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store นะครับในส่วนของ Android นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานหรือว่าอยากจะดาวน์โหลดแอปนะครับก็เข้าไปที่ Play Store นะครับเขียนชื่อ Novelah นะครับตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับหรือใครนะครับไม่อยากไปค้นหาเองก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับกดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับก็ไปดูวิธีการสมัครได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอป Novelah นะฮะสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้รับจากแอปนี้ไปนะครับ100 บาทนะครับเมื่อวันที่29 เดือน 9 2022 นะครับเวลาก็ 16:07 น.นะครับอันนี้คือรายการล่าสุดนะผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกครั้งนะครับเมื่อผมทำการถอนเงินจากแอปต่างๆนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยมันยังจ่ายหรือเปล่ามันยังทำเงินได้หรือเปล่านะครับอันไหนที่ยังทำได้ก็จะอัปเดตให้อันไหนที่ไม่จ่ายแล้วก็จะอัปเดตให้เหมือนกันนะครับสำหรับแอปนี้ก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงิน True Money Wallet 100 บาทแบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูแต่ละเมนูกันนะครับเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด5เมนูนะครับมีศูนย์หนังสืออันดับนะครับคำเชิญนะครับโปรดทราบแล้วก็ของฉันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดหรือว่าสมัครครั้งแรกนะครับก็แนะนำนะครับให้เรารับคะแนนเริ่มต้นการสมัครครั้งแรกก่อนนะครับโดยการกดไปที่ใส่รหัสเชิญตรงนี้กดเข้าไปนะครับในส่วนของการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับคุณใส่ก็ถอนเงินได้คุณไม่ใส่ก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการใส่ตรงนี้เป็นการใส่เพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานเท่านั้นนะครับถ้าเราอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับก็ใส่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากรับเราก็ไม่ต้องใส่นะครับถ้ามีรหัสเชิญของเพื่อนนะครับผมแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนนะแต่ถ้ายังไม่มีก็ค่อยดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนู เมนูแรกนะครับก็คือหน้าแรกของแอปนั่นเองนะครับสำหรับแอป Novelah นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเก็บสะสมคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับ1นะครับคือการอ่านนิยายนะครับ2คือการทำภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับ3นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการทำคะแนนนะครับเดี๋ยวเราดูไปทีละเมนูกันเลยนะครับเมนูแรกก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านนิยายเนาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วนะครับลองมาอ่านในแอปนี้ดูนะครับสำหรับนิยายเนี่ยมันก็เป็นนิยายภาษาไทยนะครับสามารถอ่านได้นะครับผมก็ใครชอบก็ลองมาอ่านในแอปนี้ดูนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่านนะส่วนคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เลือกสักหนึ่งเรื่องนะครับกดเข้ามานะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสังเกตนะครับในหน้าจอของเพื่อนๆเลยนะครับด้านบนขวามือตรงนี้จะมีเหรียญทองนะครับที่เป็นเหรียญตัวนับคะแนนเนาะให้เรานะครับทำการเลื่อนอ่านนิยายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะบวกคะแนนให้กับเรานะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านก็เข้ามาเลื่อนเฉยๆก็ได้นะครับส่วนตัวเนาะผมก็ไม่ค่อยชอบอ่านนิยายเท่าไหร่นะครับผมก็จะเข้ามาเลื่อนๆแค่นี้นะครับเพื่อที่จะได้รับคะแนนนะครับพอมันบวกคะแนนให้กับเราแล้วเราก็เก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมก็ดูอ่านไปเรื่อยๆเรื่องเดิมก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเรื่องใหม่ก็ได้เนาะก็อ่านไปจนกว่ามันจะถึงขีดจำกัดต่อวันนะครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจำกัดเท่าไหร่เนาะเราก็เลื่อนๆไปแค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอ่านนิยายเพื่อที่จะเก็บสะสมในส่วนของคะแนนนะครับก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูเนาะต่อไปนะครับเมนูที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับหรือว่าเรื่องรายการที่ยอดนิยมนะครับที่มีคนเข้าไปดูเยอะที่สุดนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับว่าเขาอ่านเรื่องไหนกันมากที่สุดนะครับต่อไปเป็นในส่วนของเมนูที่3นะครับสำหรับเมนูที่3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางนะครับการเชิญเพื่อนหรือว่าการทำภารกิจต่างๆด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมทางแอปเนี่ยมีกิจกรรมนะครับหรือว่าแจกเงินสดรางวัลนะครับอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับ 1,000 ดอลลาร์ตอนนี้นะครับผม1ดอลลาร์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 37-38 บาทไทยนะครับถ้าเป็น 1,000 ก็ 37,000 38,000 เลยนะครับก็แจกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับสำหรับการแจกเงินรางวัลตรงนี้เนาะกิจกรรมก็คือเขาจะให้เราครองอันดับการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าใครแนะนำเพื่อนได้เยอะที่สุดก็จะได้รับเงินรางวัลตามอันดับไปนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะหมดเขตอีก9วันนะครับหลังจากคลิปนี้ไปเนาะอีก9วันนะครับจะหมดเขตนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของระบบการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็คือกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็กดคัดลอกข้อความนี้นะครับนำไปโพสต์นะครับตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับขึ้นอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับในการแนะนำหรือว่าการเชิญการโพสต์การทำช่องทางการแนะนำต่างๆนะครับก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับหนึ่งเลยคือเราจะได้รับคะแนนนะครับถ้าช่วงมีกิจกรรมเนี่ยก็คือโอกาสที่เราจะติดอันดับเนี่ยก็มีด้วยนะครับผมก็คือเราอาจจะได้2ต่อก็ได้นะครับหนึ่งคือเราได้คะแนนจากการแนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีกิจกรรมเข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะได้รับจากกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับวิธีการดูนะครับว่ากี่อันดับเนาะก็กดเข้าไปตรงคำว่ากดตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาแจกทั้งหมดนะครับ30 อันดับแรกนะครับผมอันดับ1นะครับอยู่ที่310 ดอลลาร์เลยนะครับก็ 10,000 บาทแล้วนะครับผม300 ดอลลาร์เนี่ยก็ 10,000 บาทแล้วนะเพราะว่าราคาดอลลาร์ตอนนี้ก็ขึ้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อันดับที่30นะครับผม30เนี่ยได้อยู่ที่5 ดอลลาร์เนาะก็100กว่าบาทแล้วนะครับโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ลองมาทำดูนะถามว่าอันดับ1ที่เขาแนะนำไปเนี่ยอยู่ที่ 2,143 คนนะครับผมโอกาสที่เราจะตามให้ทันเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับสำหรับผมนะครับน่าจะไม่ได้ติดอันดับเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าติดอันดับหรือเปล่าถึง30นะครับผมคิดว่าผมไม่น่าติดนะเห็นไหมไม่มีชื่อผมเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ติดอันดับนะทุกคนนี่ครับไม่มีชื่อผมนะแสดงว่าไม่ได้ติดอันดับนะครับผมก็ลองเข้าร่วมกิจกรรมดูได้นะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็มันมีมาเรื่อยๆนะสำหรับกิจกรรมนะครับผมต่อไปนะครับให้เราดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีถุงสีทองอยู่นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการหาคะแนนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินนะครับรายวันเนาะเมื่อเราเข้าใช้งานต่างๆเราก็กดเช็คอินได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการหาคะแนนเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนของการติดตั้งนะครับแล้วก็การทำแบบสอบถามต่างๆด้วยนั่นเองนะครับก็กดเข้ามาดูก่อนได้นะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการดาวน์โหลดนะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับก็คือการติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นเข้าไปทำภารกิจนะครับเราเล่นแอปนี้นะครับผมเราจะได้รับในส่วนของคะแนนใน Novelah นะถ้าคะแนนอยู่ในแอปนี้เราจะไม่สามารถแลกเป็นเงินได้นะครับเราต้องมีคะแนนในแอป Novelah นะครับถึงจะแลกเงินได้นะครับก็คือภารกิจเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับผมเขาให้เราเล่นตามเลเวลที่เขากำหนดนะครับถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะสำหรับภารกิจอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะครับน่าจะคล้ายๆกันเนาะ4อันนี้คล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับแบบจำกัดเวลานะก็คือ 1,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็มีภารกิจแบบประจำวันนะครับคือการติดตั้งเล่นเกมเล่นแอปต่างๆเนาะก็คืออันเดียวกันกับอันบนนะครับก็คืออันเดียวกันกับอันนี้นะครับอันเดียวกันนะครับผมนะครับเราก็กดเข้าไปทำกันได้กดเข้าไปเล่นกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็อ่านนิยายนะครับโต้ตอบเพื่อรับรางวัลนะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วน500คะแนนด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอนะครับทุก1ชั่วโมงนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับเมนูที่4นี้ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของนิยายที่เราเคยเข้าไปอ่านนั่นเองนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับก็กดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็เลือกไปที่ไถ่ถอนเนาะสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีช่องทาง True Money Wallet และก็ PayPal เนาะขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยอยู่ที่ 100 บาทนะครับเราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่2,500,000 คะแนนนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้นะไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้นะครับเมื่อเรามี คะแนนครบแล้วเราก็ถอนได้เลยนะครับสำหรับ100 บาทเนาะต่อไปเป็น PayPal นะครับ PayPal ขั้นต่ำที่100 บาทสูงสุดที่200นะครับประวัติการถอนเงินนะครับผมก็ถอนมาหลายบาทแล้วนะครับทีละ100 200นะครับ10 บาทผมก็ถอนไปนะ10 บาทนี่มันเป็นโควต้านะครับในการถอนนะครับเป็นช่วงโควต้าพิเศษนะครับในการถอน10 บาทผมก็ลองถอนดูมันก็ได้นะถอนสูงสุดที่400นะครับผมก็เคยถอน400ไปบ้างเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่นานแล้วนะที่ถอนไปนะครับก็ได้เงินจริงนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับวิธีการถอนเงินไม่ยากนะครับกรอกชื่อแล้วก็กรอกเบอร์ wallet แค่นั้นเลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นต่อได้นะส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็ค่อยลองเล่นดูได้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้บังคับในการเล่นนะครับก็มาแนะนำอัปเดตแนวทางในการหาเงินฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียค่าสมัครนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้คอมเมนต์น้อยมากนะครับผมไม่มีคอมเมนต์ยอดวิวก็ไม่ขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับดูจนจบนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ